ได้ไหมโมเมื่อกี้แต่แรกก็แตกได้นะ
ก็แตกได้นะ
เหี้ย
กูแค่เล่นดีๆด้วย
แตกกับรวดเร็วทันใจ
ก็เราเล่นไม่ดีตรงไหนไอ้เหี้ยก็เทคนิคไง
ว่าแต่เทคนิค
เทคนิคไอ้สัตว์ผิดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เทคนิคอะไรกันดี
เทคนิคอะไรกันแลน้องๆทุกคนเทคนิคอะไรกัน
ก็เทคนิคไอ้สัตว์กูผิดอะไร ไอ้เหี้ยเหยียดแหมมือเหี้ยอะไรนี่
เทคนิคไงพี่เจ้า
สู้ไม่ได้ไดโมแม่งไอ้สัตว์
เทคนิคอะไรกัน
เจอเกียรติหนึ่งแห่เหี้ยไดโม
โอ้ยกู
ไม่เอาเกียรติหนึ่งกลัวไดโมใส่แม่
ตั้งใจไดโมไหนวะกูไม่ได้ตั้งใจเลย
แต่มึงตั้งไข่ไง
โอ้
ใช่ไหมมึงตั้งไข่เลยใช่ไหม
ไข่ตั้ง
ไข่ตั้งกันเลยทีเดียวนะ มือไป
โอ้โหเฮีย5 ใบ
ก็ถาม
กู ถามทำไมกูจั่วมาไล่มือก็เท่าเดิมแบบวะ
กูทำทำไมวะ
สู้ไม่ได้ก็แห่น้องๆ
สู้ไม่ได้ก็ไอ้เหี้ยแท็กกันอีกไม่เจอ แท็กกันอีกกับยูโน่ แท็กกันอีกกับเทคกันอีก บางทีเป็นเทคโนแต่เป็นแท็กกันอีก
พาเว้น
ได้แตก
ได้เข้า
ไม่แตก12จบเทิร์น
เว้น
เงียบ
เว้น
ปล่อย อ๋อลูอาร์ตไปละเหี้ยจังเลย เหี้ยจังเลยลูอาร์ตไปแล้วเหี้ยจริงๆเลยนะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหนูๆ
หนูหนู จะครบแล้วนะ มิดเลย
ไปสีแดงอีกแล้วขึ้นทางด่วน
รีบอ่ะรีบอ่ะ
ไดโมอีกเปล่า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 
ฮะ เอาอะ
ไดโมอีกเปล่า
เอาอะ
ได้หมดอะไดโมก็ได้มาบ้าไดโมก็โม เย็นตีเข้าวะเอาตีข้าง
เว้น
มิด
เว้น
ปล่อย อุ้ยไม่โมโอ้ลูอาร์ตหมดนะ ไม่ต้องเห็นแล้วลูอาร์ตอะ
หมดกองแล้วพี่โอ้ยลงไปสองแล้วเว้ย
ลงไปสองละ
อืม
จัวลุกมือไป
ห้า
ห้าเนาะ ตายได้
มึงดูวะมึงดูไว้เดียวมึงดูวะมึงดูวะ
ดูอะไร
แตก แตก
กิน
แตก
ห้องกันหนึ่งสองตัว กูผิดอะไรก็คุณได้ก็คุณไตได้อะ
ดูสิครับน้องๆ
ครับน้องๆพี่ไม่ปลื้มเลย
สำหรับคนไหนที่กลัวที่เล่นลูอาร์แล้วกลัวลิงน้ำน้ำกลัว
ดูไว้ใช่ไหม
รับของรางวัล
ขออะไรดีวะ
<laughs> ดูคลิปรับของรางวัลนะน้อง
อ๋ออันนี้โดนกินแทนสองตัว อ๋อถือขี้นกมันใส่ตัวเดียวเหรอ
สองใบ
ใส่สองพี่
อ๋อนี่ยกอย่างนี้
ใช่ใช่
โอเคขอขี้นก
ใส่ได้สองใบ
ไม่แบบงงเพราะว่าเมื่อกี้ไปกาดใบหนึ่งหาไม่เจออ๋อมันใส่ไม่ฟอยใบหนึ่ง ควาย
<laughs>
เอ๊ะ ไม่เอาดิไม่กินปีกดำ กินนี่ เดี๋ยวได้เปิดคอตัดไหม
สามแล้วเหรอที่ชวน
เดี๋ยวนะไอ้ที่ชวนสามเหรอ
เออ
เอาเหรอต้องกินปีกดำแหละโอเค
อืม
ปัญญาอ่อนนี่ เด็ก งั้นต้องไม่คอคนนี้โทษที <laughs> โคตรเหี้ย คอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากู คอไปตีมันได้อะไรปะคอมาไม่ได้อะไรใช่ไหมคอเฉยใช่ปะ
ไม่ได้อะไร คอยเฉย
โอเคคอเฉย คอเฉยเฉยโอ้เฉยเฉย คอเฉยเฉยก็ คออะไรดีวะคอเฉยเฉยเฮีย โคตรเอออะเออจริงอะเออเลยตอนนี้เป็นเอออะ
สะอึกเลย
คุกกี้รันไงพี่ภูมิ
คอ นี่ก็ได้
อู้
ดีไหมนะ
แป๊ก
ตัดไหมอ่ะ
เอ้ยแตก
สกิลแวนความหนึ่งกินเลย3ตัว แล้วก็ไง อ่ะเปิดก่อนนะ
อืม
เปี้ย ปิ้ว ปิ้ว ต้องมาบวกพลังแวนใส่กูอย่าได้ลิ้นแล้วก็สกิลนกไงแดมสกิลนกนี่จัว
อืม
แล้วก็สกิลคนนี้เดี๋ยวคอจัวหนึ่ง เปิดกี่ใบนะใบเดียวปะโอเคคอ
ใบเดียว เอามันเข้าโซ่ด้วย
อ๋อมาเข้าตัว
ใช่
ก็แข็งแกร่งจังวะมาเข้าโซ่ใบนี้เปิดนะใบที่คว่ำอยู่ ดูมือแป๊บ มันถูกกินจากอะไรเนี่ยความสามารถหรือคอร์สของลูอาร์ตโอเค
กินจาก อืม
3,000
อืม
<laughs> ไม่หลุดติง แกร่งใช่ไหม ที่ไทยแถวตั้งเมื่อตะวันที่บูธเหรอ ต้องบูธเหรอ
ใช่
อ๋อไว้นี่ เทคมีสแตนอ่ะ
เอาแวนฮิล
เฮ้ยอะไรโกง เป็นตีเป็น จั่วเผาข้าง
อืม
เอาทิก ขออีก5,000
โอ้ โหดร้าย
นะเดี๋ยวจะความค่าจั่วนะ
อืมได้
ความ
ตัวเองกลับกองไป
ค่า จั่วแล้วก็ สกิลนก วิชวน3ละ
อืม
กับใต้กอง
จบนะ
จบ
น่าโง่สไตล์
ได้สไตล์แล้วว้าวซ่าจริงๆ
ไม่คอล็อกสกิลแวนคว่ำสลับขอล็อกทั้งบอร์ด
ได้เลย
ลำบากแล้วเฮียมาเล่นอย่างนี้เฮีย เทคไอ้นี่ บาย จัวหนึ่ง สวย <laughs> นางงูจริงๆเลยแวน แล้วกูแท็กว่าเดีย
เท่าไหร่อ่ะ
แตกไง
26
ปล่อยเลย
ไปเดี๋ยว ออเวน
สอง
ออเวน
ตายปะ
ไม่ตาย3ขี
โอเค3ขีดก็เท่ากับมีของเล่นให้ขอบคุณ
จะเทิร์นล็อก โซบาร์ จั่วจั่ว
ก็เดินจั่ว ลูก เก็บนอร์มอน เก็บอย่างนี้เหรอไม่เอาเก็บเกียร์2ก็ต้องเก็บเกียร์1ไว้นึงอยู่ดิ ปีกดำนั่นแหละสไตร์
เกือบแท็กว่ะ
เกือบแตกไหม
เมื่อกี่ใบนะ
6
6 อ๋อ
6 ใช่6 6
ได้6
เกือบตาลเกือบตาล
เล่นอะไรดีนะ เหลือ2ช่องเล่นอะไรดีอ่ะ เล่นอะไรดีอ่ะ เล่นอะไรดี คนนี้ก็ได้2ช่อง <laughs> บูท11
หืม
สกิล ไง ขอเกตหนึ่ง
ใช่ตามจี
ใช่แล้วชุบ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 มันจะมีตัวตีเข้าอยู่นี่หว่าหรือกูไปไล่แล้ววะไล่แล้ว
ใช่มันก็เป็นไรละ ไม่นกใช่ไหม นี่ไง
ไม่ใส่ตัวเดียว
ใช่ไหมกูว่า
เหงาเว้ย ก็คอเกตหนึ่งอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะไรก็ได้
มาจั่วไง เอามาจั่วไง ยังไงทิกก็ลงข้างหมดอยู่แล้วเดี๋ยวได้ทิกเยอะๆเลยหรือเปล่า สวัส
สบายจั่ว
จั่ว
อ่ะได้เลย PG ไปละ
ได้นะ
ได้เลย
ออกข้าง เอาทิกวะแย่จังตีข้าง <laughs> จบเทิร์นล็อกหมด
อุ้ยไป เออแย่ยิงเลยแย่ยิงเลยพระเจ้าเล่นไรพระเจ้าไม่มีอะไรน่าเล่นเลยฮะ พีจีอ่ะเรา
ต้องอันล็อกให้ได้ 5
ถึงไหมวะเย็น
เยี่ยน
สักตัว ไม่เอาเอานี่ดีกว่า สิ้นหวังวะสิ้นหวังวะเฮียทำไงดีวะ สิ้นหวัง
ผมก็ตี
แป๊บนึง ใบพีจี จั่ว ก็แปลกๆอะนะ เหล็กใบหนึ่งไงในหลุมเหล็กทั้งใบไง
พี่บายสองใบเลยเหรอ
ไม่รอบก่อนใช้ไปแล้วไง
อ๋อ
มันต้องบาย บาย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 ตัวเองปะหรือบาย
บายบายบาย
ใช่
ใบมันแค่ใบเดียว
อ๋อ
โหดร้ายจริง
นี่ไงแค่นี้ก็มีครบ5ใบแล้วไง
เอาเลย เท่าไหร่
ขอหมื่น16เนี่ย
ยังไงก็กัดแวนไม่อยู่จริงๆก็ต้องปล่อยอยู่ดี หมื่น
หงายด้วยไหม ใช่หงายอะไรก็ได้หนึ่งใบ หงายไอ้นี่ กันไหม
กันทำเหี้ยแล้วไม่มีจีการ์ดบอย
ขี้พาวดิ
ฮิวพาเวน อีคิใช่ไหม
ใช่ขี้
ตาย
เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดถ้าดีนะพีจีกูไม่เต็มหลุมนะ
เกือบไม่รอด
ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ
เกือบไม่รอด
เกือบแล้วนะ พอแล้วนะ
พอแล้ว